โอ้ ก็บอกเลยว่าติงเจอไอโอดีน
แล้ว
<laughs> เลยตาย ข้อต่อไป ทำให้มีโคกอยู่จำขวดกินจะต้องขวดเลือกกี่ขวด เลือกหนึ่งขวดปิด เลือกเท่าไหร่เลือกสามขวดเรากินแต่โคกไม่ได้กินขวด ผมตามมาเลือกกี่ขวด
แล้ว
ข้อต่อไป ห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำเคยมินว่า ห้องน้ำใจ ใช่เราคนใจเราโม่กินเหล้าก็เลยลำคนเดียว จับก็เลยว่าไอ้โม่เลยจะเวอยู่บนหนองผวนเออโม่กูบอกเลยมา พอกูจี้ไปห้องน้ำยิ่งร่างปีบเลยดึง ร่างรู้แม่ง
แล้วก็
โอ้โหแม่ง วูแม่ง เออ ไอ้นั่นว่าแปลว่าคนยิง เข้าใจผิด ไม่รู้ ข้อต่อไป ตามมา จ้องว่าที่ข้าตาน่ะไปตรวจด้วยได้ ผู้ข่าวเครียดเข้าในหลายสำรวจ ถูกไหมหนูนุ้ย จับเลย จับเพื่อจ้องว่าที่ข้าตาน่ะไปตรวจจ้องว่าคือว่าวูกับว่าเครียด ที่ข้าคือข้าเครียด ตาน่ะไม่ตวนคือตาจำรวจหรือตาอย่างนั้น ปิด เลยได้จ้องว่าที่ข้าตาน่ะไม่ตวนจ้องว่าที่ข้าตาน่ะไม่ตวนจ้องว่าคือ หัวมัน ที่ข้าคือข้าพวกกับข้าเมีย พวกกับเมียต้มหัวมันหนังกินกัน และเตตาน่ะไม่ตวนนัวตายเลยหนังกินกันบนกองอวน อวนของไอ้เต้าน่ะบนตา
เปลี่ยนกัน
หัวลุดขากองอวนตัวนี้ ถ้ามือเหลาก็ ส่งปีก จี้ก้ามือยี่สิบปลาตาน่ะไม่ถึก อะไรพี่เท่ง ส่งปีกจี้ก้ามือยี่สิบปลาตาน่ะไม่ถึก ช่องปีกจี้แก้ ช่องปีกคือไก่ จี้ก้าคือก้าไก่กับก้าคน เมื่อยี่สิบปลานูไอ้ยะ เมื่อนั้นในกอง องคุลิมาน หยิกไก่ก้าไปอย่างนั้น เมื่อยี่สิบปลาองคุลิมานเว้น ไอ้นั่นเป็นนิ้วไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นมือ เมื่อยี่สิบปลาคือเมื่อยี่สิบวันเมื่อยี่สิบกลาง แต่เลย ตดจะกันเก้กยอาบอย่านัดไปตามเก่ง
ปี
ลุดขาหนังบนกองอวน ข้อต่อไป สองข้อนี้สองข้อสุดท้ายสองข้อสุดท้ายเลย สมมติว่านายเตงมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทนายนู่นหน่อยก็ยืม ห้าสิบบาทอยากจะบอกเรื่องแต่ไร เรื่องห้าสิบ ปิดเรื่องแต่ไรเรื่องรอยหัวใจกูว่ายืม หอยแก้มือ สมมติว่านายเตงมีเงินอยู่หนึ่งร้อยนายนู่นหน่อยก็ยืมห้าสิบบาทอยากจะบอกเรื่องเท่าไร เรื่องร้อยหนึ่ง เพราะนายเตงไม่ยืมปิด กูให้ยืมเรื่องห้าสิบกูไม่ยืม เรื่องร้อยหนึ่งโตกันนั้น สรุปว่าหนูนุ้ยเป็นหัวหน้าครับผมเป็นหัวหน้า ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ที่พันเจ็ด ในเต้งเจ็ดพันสี่กับไปเท่านั้น แต่ได้ก็ถึงมัน คอยคว้างซะ ไป ปฏิบัติหน้าที่มึงอยากโกงนะกูยิงออก
ว้า โกง
หมดที่ที่เจ็ดในที่นะด้านบ่าวเจอออกลอยกูเจอออกทิพย์ ด้านบ่าวโต๊ะกูพิษนะ เบอร์เปรตได้แก่โต๊ะคนพิษคนเจอเมื่อเงินอ๋อเริ่มบอกมันคนหัวกัน